จากตำนาน นักสร้างบารมี เปรียบเรานี้เหมือนลูกอินทรีที่ยิ่งใหญ่ จากขอบผาสูงชัน ชายคนนั้นดันดนไป แล้วนำมาไว้ให้แม่ไก่ฟูมฟักดูแล แล้ววันหนึ่งฉันลืมตามาดูโลกลา เห็นลูกไก่ที่เกิดมาคิดว่าตนเป็นเช่นนั้น ไม่ได้รู้ถึงพลังคิดว่าตนไม่สำคัญรู้เพียงว่าฉันบินได้แค่ขาขบไม้ก็พอ ฟ้าสว่างกลางเวหาอินทรีใหญ่บินผ่านมา ทำให้ฉันรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ฉันก็เริ่มฝึกบิน แต่ไม่ไกลเท่าไร กำลังใจฉันไม่เคยหมดเลย ฉันไม่ใช่ลูกไก่เพราะฉันบินได้ไกลกว่านั้น บินได้สูงสุดฟ้า มากกว่าใจที่เคยฝัน จะโผบินไป ให้ไกลถึงตะวัน จะฝ่าฟันสร้างโลกแก้วให้งดงาม ฟ้าสว่างกลางเวหา อินทรีใหญ่บินผ่านมา ทำให้ฉันรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ฉันก็เริ่มฝึกบิน แต่ไม่ไกลเท่าไร กำลังใจฉันไม่เคยหมดเลย ฉันไม่ใช่ลูกไก่เพราะฉันบินได้ไกลกว่านั้น บินได้สูงสุดฟ้า มากกว่าใจที่เคยฝัน จะโผบินไป ให้ไกลถึงตะวัน จะฝ่าฟันสร้างโลกแก้วให้งดงาม จะโผบินไป ให้ไกลถึงตะวัน จะฝ่าฟันสร้างโลกแก้วให้งดงาม ฉัน จะติดตามเธอ ดุจดังดวงจันทร์ติดตามราตรี ให้แสงสว่างแด่เธอเพื่อชีวิตที่ดี ดุจดวงสุรี ไขแสงอรุโนไทย ฉันจะเป็นแสงสว่างให้กับเธอ ตลอดเวลาตลอดไป เพื่อที่วันมืดมนจะได้สดใส เป็น วันใหม่ที่ดีของเธอ ฉัน จะติดตามเธอ เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับเธอ ให้ชีวิตใหม่ ที่เลิศเลอ แด่เธอทุกที่ตลอดไป ฉันจะเป็นแสงสว่างให้กับเธอ ตลอดเวลาตลอดไป เพื่อที่วันมืดมนจะได้สดใส เป็น วันใหม่ที่ดีของเธอ ฉัน จะติดตามเธอ เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับเธอ ให้ชีวิตใหม่ ที่เลิศเลอ แด่เธอทุกที่ตลอดไป ความไม่รู้จริงอันใด ให้หมดไป จากใจของเธอ ฉันจะเป็นแสงสว่างให้กับเธอ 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 ฉันจะเป็นแสงสว่างให้กับ
กัลยาณมิตรที่รักของหลวงพ่อ เส้นทางบุญที่พวกเราได้ร่วมกันสร้างกับหลวงพ่อนี้ เป็นเส้นทางบุญที่แสนไกลและยากยิ่งกว่าการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ใดๆในโลก เต็มไปด้วยอุปสรรคและความยากลำบาก แต่พวกเราทุกคนก็อดทนต่อสู้ และมุ่งมั่นต่อไปอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยย่อท้อ ยากที่จะหาคำพูดใดๆมายกย่อง จึงจะสมกับพลังบุญ ที่พวกเราได้ร่วมสร้างด้วยกันมาจนบัดนี้ พวกเราได้เดินทางไกลมาอย่างองอาจ เข้มแข็งตลอดมา เพราะเรารู้ว่า เรากำลังสร้างมหานิสงส์อันยิ่งใหญ่สุด นั่นคือการนำพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ไปอยู่ในจิตใจของมนุษยชาติทั่วโลก เพื่อนำชาวโลกทั้งหลายไปสู่เป้าหมายอันกว้างไกลเกินกว่าจักรวาล นั่นคือดินแดนแห่งความสุขอันเป็นนิรันดร์ คือพระนิพพาน ด้วยผลแห่งบุญนี้ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ในตัวเราทุกคน ขอให้พวกเราทั้งหลายประสบแต่ความสุข ความเจริญ เพิ่มพูนกำลังใจให้เราสร้างสมบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยเร็วพลันทุกท่านเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ